พูดถึงสถานการณ์สินเชื่อเช่าซื้อรถ แล้วก็สถานการณ์ การขายรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสอง ตอนนี้บอกว่า <coughs> ฝืดมากนะครับ พาดหัวข่าวเขาบอกว่าเช่าซื้อรถฝืด หนี้เสียท่วมนะครับ แบงค์เข้มนะ ปล่อยกู้ แบบ ลดความเสี่ยง ขอเพิ่มเงินดาวน์ โอ้โห วงการรถตอนนี้ปั่นป่วน ราคาแม่งตกกันจนน่ากลัวเลยนะตอนนี้ ตกจนน่ากลัวนะครับ <coughs> ธุรกิจเช่าซื้อในปี หกเจ็ด เนี่ยนะ ตอนนี้บอกว่าคือจับนะครับ หนี้เสีย หนี้ค้างชำระยังไหล ไหลไม่หยุดเลย แล้วก็เพิ่มขึ้นด้วย ประธานสมาคมเช่าซื้อมองสินเชื่อโตได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน นะครับ นะ ตอนนี้ธนาคารหรือสินเชื่อไฟแนนซ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เข้มงวดการปล่อยกู้ ยอดรีเจ็คเพิ่มเป็นเงาตามตัวแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ความคิดเห็นจากเกียรตินาคินภัทรนะ บอกว่า เกียรตินาคินภัทรปีที่แล้วเนี่ยเจ็บตัว เจ็บตัวนะ ก็เลยตอนนี้ก็เข้มงวดขึ้นนะ เพิ่มเงินดาวน์นะ เข้มงวดขึ้นนะ เพื่อรับมือกับหนี้เสียนะครับ ส่วนทหารไทยเนี่ยชี้บอกว่าตลาดรถใหม่ไม่สดใส หันเน้นรถแลกเงินดีกว่านะครับ ก็คือ อ่า จำนําทะเบียนรถ อ่า นะครับ ไปดูนะฮะ คุณสลันนะ ทองธรรมชาตินะครับ ประธานสมาคมธุรกิจเช่าซื้อ บอกว่าภาพรวมธุรกิจเช่าซื้อในปี หกเจ็ด เนี่ย มีการคาดการณ์ยอดขายรถยนต์จะอยู่ใกล้เคียงกับปี หกหก อยู่ที่ประมาณ แปดแสน คัน ซึ่งเดิมเนี่ยประเทศไทยเนี่ยยอดขายรถประมาณ หนึ่งล้านคันนะ โดยเฉลี่ยมาตลอดนะ มันตกมา สอง ปีแล้วนะ ปี ปีที่แล้ว ปีนี้น่าจะ แปดแสน คัน นะ เท่ากับลดลงไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <coughs> นะ แล้วก็จำนวนยอดขายรถไฟฟ้าเนี่ยประมาณ ห้าถึงหกหมื่น คันนะครับ โดยคาดว่ายอดสินเชื่อเช่าซื้อจะขยายตัวประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน นะครับ ตอนนี้บอกว่าแนวโน้มธุรกิจยังคงเห็นผู้ประกอบการระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อใหม่ เนื่องจากเศรษฐกิจยังฟื้นตัวไม่ทั่วถึงนะครับ ภาระหนี้ครัวเรือนสูงนะครับ อัตราดอกเบี้ยก็สูง นะ ส่งผลให้การอนุมัติสินเชื่อถูกปฏิเสธสินเชื่อเรียกว่า reject rate เนี่ย จากเดิมเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้นะครับ รถใหม่อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปีก่อนๆนะ แต่ตอนนี้รถใหม่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ขึ้นมา ขึ้นมาไม่เยอะ รถใหม่ขึ้นมาไม่เยอะ แต่รถใช้แล้วเนี่ย อัตราการปฏิเสธสินเชื่ออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เยอะเหมือนกัน นะ ภาพรวมธุรกิจเช่าซื้อยังทรงตัว แต่ก็ไม่ได้ปรับดีขึ้นมาก เนื่องจากยังคงมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ที่เข้ามากระทบ นะ ก็คือหลักๆคือหนี้ครัวเรือนสูงนั่นแหละ นะครับ คุณสรันนะฮะ นายกสมาคมประธานสมาคมธุรกิจเช่าซื้อยังบอกว่าการอนุมัติสินเชื่อบางส่วนอาจเห็นการพิจารณาเพิ่มเงื่อนไขนะเช่นต้องวางดาวเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยแล้วก็เขาจะพิจารณาอนุมัติไม่อนุมัติกับกลุ่มอาชีพ นะจะดูกลุ่มอาชีพตามภาวะเศรษฐกิจ นะแล้วก็ดูเขาเรียกว่า ดี เอส ดี เอส อาร์ นะฮะภาระหนี้ ของลูกหนี้ของลูกค้าที่จะมากู้เนี่ยภาระหนี้ต่อสินต่อรายได้เนี่ยนะครับ ดี เอส อาร์ มันสูงหรือเปล่าซึ่งสมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่ผมไม่แน่ใจสมัยนี้เป็นยังไงนะคือผมเองไม่ไม่เคยเป็นสินเชื่อรถยนต์เนี่ยไม่เคยแต่ว่า เท่าที่รู้มาเนี่ย สินเชื่อรถยนต์เนี่ยคุณผ่อนเท่าไหร่เนี่ย คูณสองนะ ผ่อนสินเชื่อรถเนี่ยห้าแสนหมื่นหนึ่งล้านหนึ่งผ่อนสองหมื่นอ่ะสองล้านผ่อนสี่หมื่นอ่ะ ผ่อนห้าแสนละหมื่นอ่ะอย่างเงี้ยกันรถนะครับสินเชื่อรถอ่ะผ่อนประมาณห้าแสนละหมื่น นะถ้าสมมติคุณผ่อนรถล้านหนึ่งคุณต้องผ่อนรถประมาณเดือนละสองหมื่นคุณมีเงินเดือนสี่หมื่นคุณก็กู้ได้ละนะสินเชื่อรถจะเป็นอย่างนี้ก็คูณสองเท่าเข้าไป คูณสองเท่าของค่างวดอ่ะรายได้คูณเท่านั้นกู้ได้ละ แต่ตอนนี้ไม่น่าจะได้ละ นะไม่น่าจะได้ละเขาเขาเรียกว่าระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะครับ นะตอนนี้ก็คือ วางเงินดาวเพิ่มขึ้น พิจารณาอาชีพด้วยนะครับแล้วก็ดูภาระหนี้ด้วย ซึ่งตอนนี้นะครับแนวโน้มสินเชื่อที่กล่าวถึงเป็นพิเศษเนี่ยคือ สินเชื่อที่เกือบเสียนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับสินเชื่อรถยนต์เนี่ยจะเป็นสินเชื่อที่เกือบเสียค่อนข้างเยอะ นะคือทุกคนเป็นกันหมดอะเอางี้แล้วกันผมก็เป็น <laughs> แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะ สมัยก่อนผมเป็นตลอดนะคือ ค้างสองงวดค้างหนึ่งงวดค้างสองงวดไอ้คนโทรมาทวงพี่มีค่าปรับเออช่างแม่งเหอะ <laughs> ปรับก็ปรับ <laughs> กูผ่อนไม่ไหว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สินเชื่อที่กล่าวถึงเป็นพิเศษหรือหนี้ เอส เอ็ม เนี่ย Special Mention เนี่ยตอนเนี้ยนะครับ มันมีทิศทางที่ไหลเพิ่มขึ้น นะซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยต้องเร่งบริหารจัดการดูแลไม่ให้กลายเป็น เอ็น พี แอล ซะก่อนนะครับด้วยการปรับโครงสร้างหนี้นะโดยพยายามหลีกเลี่ยงการยึดรถ นะเพราะไม่อยากยึด นะจริงๆ ไฟแนนซ์ ไม่อยากยึดนะครับเพราะยิ่งยึดยิ่งขาดทุน เอาเป็นว่าค่อยๆจ่ายมาละกันอ่าพยายามมานะครับ แม้ว่าภาพรวมตัวเลขหนี้เสียและ เอส เอ็ม เนี่ยยังอยู่ในทิศทางขยับเพิ่มขึ้น แต่ยังเชื่อว่าอยู่ในความสามารถในการบริหารจัดการได้นะครับ ต่อมานะครับ จาก สมาคมนะฮะ อะไรเนี่ยประธานสมาคมธุรกิจเช่าซื้อนะคุณสรันนะคราวนี้มาดู ความคิดเห็นของเกียรตินาคินภัทรกันบ้าง ซึ่งบอกว่าเกียรตินาคินภัทรปีนี้ปีหกเจ็ดเนี่ยเขาบอกเขาจะระมัดระวังตัวมาก เพราะเขาขาดทุนไปเยอะ <laughs> เขาเจ็บตัวไปเยอะ นะเกียรตินาคินภัทรบอกว่าปีนี้จะเน้นกลุ่มลูกค้าที่มีคุณภาพมีความสามารถในการผ่อนชำระ เนื่องจากที่ผ่านมามีการแข่งขันที่รุนแรงทำให้ไม่สามารถ ไม่พร้อมสามารถ ทำให้คนที่ไม่สามารถพร้อมกู้ได้ นะส่งผลให้ตัวเลขการผิดนัดชำระหนี้และหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ปรับเพิ่มขึ้นเกินขอบเขตที่ควรจะเป็น อ่ะเอาเป็นว่าปีปีที่แล้วเนี่ย <laughs> นะแข่งขันกันปล่อย ก็เลยไม่ค่อยสกรีนลูกค้ากันสักเท่าไหร่ก็เจ็บตัว นะครับดังนั้นปีนี้นะครับเกียรตินาคินบอกว่าจะรัดกุมมากขึ้นนะกรณีที่ลูกค้ามีรายได้ไม่ชัดเจนเนี่ยต้องเพิ่มเงินดาวน์ โดยเฉลี่ยรถใหม่เนี่ยดาวน์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยการวางดาวเยอะๆเนี่ย สะท้อนให้เห็นว่าลูกค้าเนี่ยนะครับมีวินัยในการออม และเป็นลูกค้าที่มีคุณภาพ นะแต่ลูกค้าที่ไม่มีเงินดาวเนี่ยแปลว่าคุณไม่มีคุณภาพไม่อยากได้ นะครับ ส่วนตัวเลข หนี้ที่กล่าวถึงเป็นพิเศษคือหนี้ที่ค้างชำระเกินหนึ่งงวด แต่ไม่เกินสามงวดเนี่ย ของเกียรตินาคินภัทรเนี่ยเขาก็มีแนวโน้มขยับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้บอกว่ายอมรับนะครับว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยที่มันสูงขึ้นเนี่ยมันมีผล ต่อการอนุมัติสินเชื่อนะครับ เอ่อปีนี้ตลาดอาจไม่โตนะครับแล้วก็ตลาดรถมือสองเนี่ยก็ยังผันผวน ทำให้ไฟแนนซ์ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังในการปล่อยนะครับ นี่คือเกียรตินาคินภัทรนะครับ ส่วน ที ที บี เนี่ยนะครับทหารไทยธนชาติจริงๆแล้วก็ ธนชาติจะเป็นตัวตัวหลักนะเขามา merge กันเสร็จเรียบร้อยก็ธนชาติเขาก็เป็นพอร์ตที่ค่อนข้างใหญ่ นะบอกว่าปีนี้นะครับรถใหม่อาจจะทรงตัวนะจากทรงตัวจากปีก่อนนะครับ ซึ่งนะครับเขาจะไปเน้นที่รถแลกเงินมากกว่านะครับคือรถที่ผ่อนหมดแล้วนะเอาเอาทะเบียนรถไปจำนำเนี่ยนะครับเนื่องจากมีมาร์จิ้นค่อนข้างดีนะครับ ส่วนภาพรวมตลาดรถมือสองเนี่ยยังคงเผชิญเรื่องเรื่องของราคาปรับตัวลดลงค่อนข้างมากคือราคารถมือสองมันตก <laughs> นะเอ่อคนผ่อนไปผ่อนมาก็ใจหายโอ้โห โห กูต้องผ่อนอีกสี่โอ้โหมาผ่อนรถอีกเหลืออีกสามปี โอ้โหราคาเต็นท์นี่มันต่ำกว่าราคาที่กูถึงผ่อนอีกเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย นะเพราะว่าอะไรรถจำนวนรถจำนวนมันรถที่มันโดนยึดมันเยอะเต็มลานไปหมดเลยนะราคามันก็ตกควบตกควบนะครับ ก็เขาบอกว่าแต่เชื่อว่าในที่สุดเนี่ยนะครับราคารถมือสองเนี่ย จะถึงจุดต่ำสุด และจะปรับตัวดีขึ้นตามเศรษฐกิจอ่านะตอนนี้น่าถึงจุดต่ำสุดหรือยังไม่รู้แต่บอกว่าสักวันมันต้องถึงจุดต่ำสุด <laughs> แล้วมันจะดีดขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจ นะ ทหารไทยธนชาติเนี่ยเขาก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นพอร์ตก้อนใหญ่เลยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องทหารไทยธนชาติเกียรตินาคินอ่ะทีนี้มาดูเกียรตินาคินกันอีกรอบหนึ่ง เกียรตินาคินเนี่ยนะครับตามข้อมูลในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาเป็นบริษัทมหาชนเนี่ยนะเขาบอกว่า ปีนี้เขามีกำไร ห้าพันสี่ร้อย ล้าน เออ หลายคนบอก เฮ้ย ก็เยอะนะ แต่รู้ไหมฮะว่าเกียรตินาคินเนี่ยนะ กำไรหายไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ลดลงของปี หกหก นะ กำไรหายไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าจริงๆที่มัน ที่มันหายไปเนี่ยคืออะไรวะ ถึงจะมีกำไรนะ แต่ว่าในส่วนของธุรกิจสินเชื่อเช่าซื้อเนี่ย ขาดทุนด้านเครดิต เป็นผลมาจากการขาดทุนจากการขายรถยึดนะ คือ คือรถโดนยึดเยอะของเกียรตินาคินภัทรนะ แล้วไปขาย ไปขายออก ไปขายในลานอ่ะ ไปลานประมูลอ่ะ ขาดทุนยับเลยนะ เขาบอกว่าสาเหตุที่ขาดทุนเนี่ยนะครับ จากการขายรถยึดของธนาคารเนี่ยนะ เนื่องจากอะไรเขาบอกว่าภายหลังจากออกมาตรการพักหนี้จบลง ทำให้รถยึดเข้ามาค่อนข้างเยอะ และรถมือสองในตลาดก็ค่อนข้างล้น ประกอบกับรถใหม่หรือรถไฟฟ้าก็มีการแข่งขันที่รุนแรง ปรับราคาลงค่อนข้างเยอะนะ ก็เลยทำให้รถมือสองเนี่ยขายได้ยากขึ้นนะ แล้วมันก็ล้น มันก็โดนตกแน่นอนอยู่แล้วนะ demand เยอะนะครับ supply น้อยราคา เอ้ย ไม่ใช่สิ supply เยอะ demand น้อย ราคามันก็ตกนะครับ คือเกียรตินาคินภัทรนี่เจ็บหนัก เรียกว่าขาดทุนกันเลยทีเดียวนะ ในส่วนของการยึดรถมาขายนี่คือขาดทุนยับเลยนะครับ จะบอกว่าสถานการณ์ผลขาดทุนจากการยึดรถน่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะเขาบอกว่าสินเชื่อเช่าซื้อรถเนี่ยนะครับ มันแตกต่างจากสินเชื่อประเภทอื่นๆ ที่ต้องใช้เวลากันแก้กันประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีนะ แต่สินเชื่อเช่าซื้อเนี่ยยึดเร็วขายเร็วนะครับ ตลาดปรับตัวค่อนข้างเร็วนะครับ อย่างไรก็ดีอาจจะต้องติดตามแรงกดดันจากผู้ประกอบการตลาดรถใหม่ว่าจะแข่งขันกันดุเดือดหรือไม่นะครับนี่คือเกียรตินาคินภัทรส่วนทิสโก้นะนี่ก็เป็นขาใหญ่เหมือนกันทิสโก้เนี่ยก็มีกำไรมากกว่าเกียรตินาคินภัทรนะกำไรทิสโก้อยู่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย ล้าน เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เออนะเอ่อถือว่าทิสโก้เนี่ยเป็นเป็นบริษัทที่เรียกว่า ถ้าสำหรับผมนะก็สไตล์คล้ายๆกับแบงก์กรุงเทพนะมันจะเป็นอะไรที่แบบเก๋าอ่ะเก๋า <laughs> อย่างนี้แล้วกันเออนะครับคุณศักดิ์ชัยนะฮะทิสโก้เนี่ยเขาบอกว่าแบงก์คงจะเน้นการเติบโตในกลุ่มสินเชื่อที่มีหลักประกันอย่างสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ ส่วนธุรกิจสินเชื่อเช่าซื้อก็คงจะแค่รักษาตำแหน่งทางการตลาดไว้เท่านั้นนะเพราะอัตราดอกเบี้ยกันมันแข่งขันกันสูงนะครับก็ทิสโก้เขาก็สู้แบบรักษารักษาทรงรักษาเขาเรียกว่าวางเชิงไว้เฉยๆนะไม่ไม่ไม่ลุกมากนะครับนี่คือทิสโก้นะครับอ่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลนะครับของแวดวงสินเชื่อเช่าซื้อนะครับโดยสรุปก็คือปีนี้หนี้เสียเยอะความระมัดระวังในการปล่อยกู้เข้มนะครับเงินดาวน์ต้องเยอะวิเคราะห์กันแบบถึงพริกถึงขิงเลยนะครับ